รถคันนี้เลยรีโว่คันนี้
คันนี้เพิ่ง ติดตั้งเสร็จ
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะส่งนะครับคันนี้
ครับพร้อมที่จะส่งลูกค้านะครับ
ครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับต่างๆนะครับ ในการดูแลรถที่มีพลังงานร่วม
ครับ
มีข้อกำหนดอะไรบ้าง มีข้อจำกัดอะไรบ้างเห็นบอกว่ามีระบบหล่อเย็น
หลัง ครับ
นะครับหล่อเย็นอยู่ตรงไหนครับอาจารย์
หล่อเย็นนี่คือมีความสำคัญนะครับก็คือใส่หล่อเย็นเข้าไปนะครับถ้าหล่อเย็นมีความสมบูรณ์นะครับเครื่องยนต์มีความ สมบูรณ์มากขึ้นใส่หล่อเย็นเข้าไปทำให้น้ำวนดีนะครับหม้อต้มไม่เป็นสนิมไม่เป็นตะกันนะครับ อันนั้นคือ และนี่คือหม้อต้ม
นี่คือหม้อต้ม
นะครับหม้อต้มแก๊สนะครับ
นะครับหม้อต้มนะครับ ก็จะเป็นชุดหม้อต้ม ของระบบ LPG เขาเรียกระบบดูด
ใช่ที่เรา ติดเข้าไปนะครับเราไม่ได้ไปดัดแปลงเครื่องยนต์นะครับ
คือเครื่องยนต์ก็คือยังเป็นมาตรฐานเหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิมครับเพียงแต่เราเพิ่มอุปกรณ์เข้าไปเท่านั้นเอง
อ๋อครับผม
นะครับ
นะครับ
ก็คือให้ลูกค้าดูแลง่ายๆก็คือ1นะครับตอนเช้ามาเหมือนตรวจเช็คทั่วไป
ตรวจเช็คทั่วไปเป็นน้ำมันเครื่อง
โอเค ดูน้ำมันเครื่องดูน้ำนะครับ
อะไรพวกนี้ ดูน้ำดูน้ำมันเครื่องก่อนเดินทาง
แค่นั้นนะครับ
นะครับแล้วระบบแก๊สนี่มีอะไรช่วงเช้านี่เป็นพิเศษไหมฮะที่จะต้องดูแล
ช่วงเช้านะครับก็คือผมจะแนะนำแบบนี้ว่า ช่วงเช้าๆสมมุติเราติดเครื่องใหม่ๆโอเคควรจะวอร์มเครื่องนะครับก่อนออกรถสัก10
ครับ วอร์มเครื่อง
ถึง 15 นาทีนะครับเพื่อให้อุปกรณ์ทุกอย่างทำงาน
ครับ
เต็มระบบ
ครับ
นะครับ
ก็คือระบบความร้อนนั่นเอง่
ใช จะได้ลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ไปด้วยนะครับลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ลดการสึกหรอของเกียร์
ครับ ครับ
นะครับก่อนออกเดินทาง
บางท่านสตาร์ทเครื่องไปเลยนะ
และควรจะ อย่างนั้นมีความเสียหายเยอะนะครับ
เสียหายเยอะนะ
แล้วควรจะ
ครับ
ใช้น้ำมันก่อน นะครับการใช้น้ำ
แล้ว
สตาร์ทด้วยน้ำมันก่อนนะครับทุกครั้ง
ครับ แล้วระบบเราเนี่ยก็คือที่ติดตั้งไปแล้วเนี่ยคือ
จริงๆจริงๆระบบของเราที่เราติดตั้งไปเนี่ย
อ่า
ถ้าเราติดตั้งถ้าเราสตาร์ทตอนแรกตอนเช้าเนี่ยก็เป็นน้ำมันอยู่แล้ว
อ่า เป็นน้ำมันอยู่แล้ว
เป็นน้ำมันอยู่แล้วไม่
ก็สตาร์ท warm ปกติเลย
warm ปกติไม่ใช่เป็นแก๊สใช่ไม่ได้เป็นแก๊สไม่ได้เราตั้งเป็น
ใช้งานปกติเลย
auto ให้อยู่แล้ว
ครับ
ก็คือ เราก็ใช้เป็นน้ำมันอยู่แล้วนะครับ
ใช้น้ำมันอยู่แล้วนะครับในการ
โอเค
สตาร์ท warm เครื่อง
โอ้ใช่ครับ
นะครับคราวนี้ เรามันก็จะมีจุดหนึ่งที่
ครับ
เป็นจุดสังเกตนะครับอย่างเช่นเราใช้น้ำมันเครื่องเนี่ย10,000 กิโล
ครับ
เราต้องเปลี่ยนเร็วกว่าเดิมไหมหรือว่าเปลี่ยนตามที่ ผู้ผลิตน้ำมันเครื่องเนี่ยเขาให้มา
คือจริงๆการเปลี่ยนเร็วหรือเปลี่ยนช้าเนี่ย เกรดน้ำมันเครื่องเนี่ยเขาวัดมาอยู่แล้วเขาทดลองมาอยู่แล้วด้วย
อ่า ครับ
ห้องแลบเขาที่มีองศาสูงๆเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเร็วกว่าหรือเปลี่ยนก่อนอะไรนะเราเปลี่ยนตามระยะเวลาที่เขากำหนดเลยครับสมมุติว่าเขามีมาให้
ครับ ครับผม ตามระยะเวลาที่ผู้ผลิตกำหนด
8,000 โลถึง 10,000 โลโอเค 10,000 โลมันแค่จำกัดแค่
อ่า ครับ
10,000 โลนะถ้าเลย 12,000 13,000 แล้วอาจจะมีการ อาจจะใช้ได้นะครับแต่คุณสมบัติของน้ำมันเครื่องอาจจะ
ก็ไม่ดีแล้วคุณสมบัติมันเสีย อ่า
ไม่100%ละ
ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามแบรนด์ของ
ครับ
เจ้าของน้ำมันเครื่องกำหนดมานะครับ10,000
ครับ ครับผม
โลก็คือเปลี่ยน10,000 โล
ครับ
นะครับอยากให้รถดีกว่าเดิมก็เปลี่ยน
ประมาณ
8,000 นะครับ
ประมาณนั้นใช่ใช่
นะครับประมาณนั้น
แต่มันจะเสียตังค์
นะครับ
หน่อยละ
<laughs> เสียตังค์เร็วนิดนึง
ครับผม
นะครับแต่ก็ดูแล
ครับ
รถคันนี้มีในเรื่องของน้ำด้วย
ครับก็มีการที่เราติดพลังงานเชื้อเพลิงร่วมก็จะมีการน้ำอยู่แล้วส่วนอย่างน้ำเนี่ย
ครับ น้ำนี่คือจะเป็นชุดแยกออกมาต่างหาก
ชุดแยกมาเราก็จะมีติดตั้งกระป๋องนะครับกระป๋องน้ำไปให้
จะมีชุด น้ำตรงนี้นี่ต้องดูแลยังไงอาจารย์
ดูแลยังไงเหรอครับ
ครับ
ปกติอาจารย์อยากจะบอกว่าประมาณ500โลถึง 1,000 กิโล
ครับ
จะถ่ายหนึ่งรอบนะครับวิธีการถ่ายเลยนะครับวิธีการถ่ายเราก็จะมีเราจะมีก๊อก
ถ่ายหนึ่งรอบ เรามีติดตั้งอุปกรณ์ไว้นะครับ มีก๊อกน้ำนะครับ
ข้างล่าง นะครับ
ติดอุปกรณ์ไว้ให้เรียบร้อย
ครับ เราจะมีก๊อกน้ำนะครับสามารถถ่ายออกได้เลยนะครับก็จะมีน้ำไหลออกมานะครับ
ครับ
เนี่ยครับจะมีน้ำไหลออกมาตรงนี้
เห็นไหมฮะน้ำ ก็จะไหลออกมา
ครับ500โลนะครับถึง 1,000 กิโลแต่ตัวนี้นะครับจริงๆไม่จำเป็นต้องถึง ระยะกำหนดที่จะต้อง500โลจะต้องถ่าย1,000โลต้องถ่ายไม่จำเป็นนะครับ
ครับเปิดดูตอนเช้าก็ได้ถ่ายได้เลย
อยู่ที่ว่า ถ้าลูกค้าเนี่ย
<laughs>
ท่านผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยจะวิ่งบ่อย
ครับ
วิ่งแค่ไหน ถ่ายเมื่อไหร่ก็ได้แล้วแต่ใช่เพราะว่าแล้วก็ตัวเติมก็คือจะเป็นตัวนี้
ถ่ายเมื่อไหร่ก็ได้แล้วแต่ ตัวเติมก็จะมีชุดเติมนะครับก็จะติดตั้งไว้ให้
ใช่เราก็จะมีชุดเติมให้นะครับ
นะครับให้
เราก็จะมีขวดนะครับ
ขวดน้ำนะครับสำหรับ
ขวดน้ำแถมไปให้ก็ขวดน้ำธรรมดานี่แหละ
ครับก็เอาน้ำใส่เข้าไป
นะครับ ใส่เข้าไปนะครับเราก็
นะครับควรใส่อยู่ที่เท่าไหร่
ไม่เกิน 600ไม่เกิน 600 ml ใช่ครับ
ไม่เกิน 600 ซีซี ครับผมก็เอาน้ำขวดเล็ก10 บาทนั่นแหละ
ใช่
นะครับกินไปก่อน3อึกที่เหลือก็ใส่ถัง
ไม่เป็นไรน้ำประปาน้ำอะไรได้หมดเพราะตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำกรองไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำอะไรมันสิ้นเปลืองเปล่าๆนะครับ
ได้หมด ครับ
แล้วในเรื่องของน้ำมันนะคะ
ก็คือเป็นน้ำประปา
น้ำมันน่ะหลังจากติดตั้งไปแล้ว ควรจะเติมให้อยู่ในเกรดในระดับที่เท่าไหร่
น้ำมันก็เติมปกติ
น้ำมันเหรอครับน้ำมันเชื้อเพลิงใช่ไหมครับน้ำมันเชื้อเพลิงก็
ใช่ เชื้อเพลิงไม่ได้เป็นดีเซลนะ
ข้อกำหนดนะครับก็จะมี อย่างเศษ1/4นะครับเศษ 1/4 ไม่
1/4 ของถังน้ำมัน
ประมาณนั้นแล้วครับ
นะครับ
แล้วโดยส่วนมากเนี่ยเราติดตั้งพลังงานเชื้อเพลิงร่วมเนี่ยเราก็จะมีสารล้าง
ก็ให้
น้ำยาล้างหัวฉีดนะครับซึ่งเขาเติมในถังให้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ ครับ
น้ำยาล้างหัวฉีดตัวนี้ก็คือเราเติมเข้าไปเนี่ยมันจะอยู่ได้นานหรือไม่นานอยู่ที่เราเลี้ยงน้ำมัน
ครับ
นะครับเราเลี้ยงน้ำมันไว้อย่าให้ต่ำกว่าครึ่งถังครับต่ำกว่าครึ่งถังเราเติมต่ำกว่าครึ่งถังเราเติมประมาณนี้
คือดูแลไปพร้อมกันเลย
ใช่คือสาร ล้างหัวฉีดเดี๋ยวจะไม่เจือจางออกมาก็คือจะอยู่ข้างในนั้น
ครับ ก็คือจะอยู่ในระบบนะครับก็จะหมดกับการใช้ไปในแต่ละครั้ง
ใช่ ใช่ครับ
นะครับก็ควรจะมีน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ในถัง1/4ของถัง
นะครับ ครับ
นะครับถ้าน้ำมันหมดก็จบนะ
<laughs>
เปิดแก๊สวิ่งไม่ได้นะ <laughs>
คือ ดีเซ ลนะครับไม่เหมือนกับเบนซินนะครับเบนซินน้ำมันหมดยังใช้แก๊สเพียวๆได้นะครับแต่
ข้อ ครับ ครับ
อย่างดีเซลเนี่ยน้ำมันต้องใช้ร่วมกับแก๊สเท่านั้นนะครับน้ำมัน
คือดีเซลเป็นน้ำมันหลัก
ถูกต้องดีเซลเป็นน้ำมันหลักนะครับเราใช้แก๊สเข้าไปช่วยเพื่อลดการสิ้นเปลืองของน้ำมันเชื้อเพลิงลงมานะครับ
นะครับ ครับผมคันนี้ก็35กิโลลิตร
ที่เราดูกันไปแล้วนะครับก็จะมีถึงเป็นกรองนะครับตัวนี้ชุดกรอง
ครับ ชุดกรอง นะครับ
ตัวนี้เราก็จะแถมไปให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ก็
สามารถหาซื้อได้
หาซื้อได้หรือสั่งก็ได้นะครับก็คือจะเป็นชุดกรองเราสังเกตดูง่ายๆนะครับ
โทรมาสั่งเราได้ นะครับ
กรองตัวนี้ครับจะเป็นสีใสๆเห็นไหมครับ
ครับ
แต่เมื่อเราใช้ไปนานๆนะครับ
ครับ
สัก500โลถึง 1,000 กิโลแล้วแต่ จะวิ่งมากวิ่งน้อยแค่ไหน
ครับ
นะครับจะเป็นสีดำ ตัวนี้จะเป็นสีดำ
ให้เริ่มมาดู
จะเปิดฝาโปรงมาปุ๊บดูเลยว่าเป็นสีดำหรือเปล่า
นะครับ
ก็เริ่มเปลี่ยน
ถ้าสีอย่างนี้ คือใช้ได้อยู่นะครับ
ครับ
มีอยู่2มีอยู่3ตัวนะครับ
3 ตัวนะครับก็ดูเป็นสีดำหรือเปล่า
ก็ดูเลยเป็นสีดำหรือเปล่า ถ้าเป็นสีดำ จะเปลี่ยนก็ได้ หรือ
จะเป่า
จะเป่าก็ได้นะครับเราก็เข้าตามอู่หรือตามปั๊มทั่วไปที่มีหัวเป่าลมเราก็
ก็ได้นะครับ ใช้ลมเป่า
ถอดออกมาครับถอดออกมานะครับสองฝั่งนะครับแล้วเราก็ นะครับเราก็เอาไปเป่านะครับ ดูนะครับจะมีลูกศรนะครับ จะมีลูก
แล้วกรองแก๊สล่ะคะ เรามีระยะเวลาในการเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนกรองแก๊สไหมคะ
กรองแก๊สชุดแก๊สชุดกรองแก๊สชุดหม้อต้มแก๊สนะครับจะดูแลทุกประมาณ 20,000 กิโลนะครับ 20,000 ก็ดูแลครับทุก 20,000 กิโลนะครับ
แก๊สดูทุก 20,000 กิโลนะคะ
ครับ แล้วก็สังเกตง่ายๆนะครับแต่ตัวนี้นะครับ ช่างทั่วไปนะครับที่ไม่มีความชำนาญนะครับไม่ควรปรับเล่นนะครับ2ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปล่อยแก๊สนะครับเข้าในสู่ในห้องเครื่องห้องออกไหม้ถ้าปล่อยมากเกินไปจะเกิดผลเสียต่อเครื่องยนต์นะครับต้องมีช่างผู้ชำนาญเท่านั้นนะครับ2ตัวนี้นะครับห้ามเด็ดขาดนะครับที่จะไปปรับเล่นไม่ได้นะครับจากเราดูแลอุปกรณ์กันไปแล้วนะครับก็สรุปง่ายๆคือก็หลังจากติดตั้งพลังงานเชื้อเพลิงร่วมแล้วนะครับก็ดูแลนะครับอย่างที่ช่างเขาแนะนำไปเนาะก็คือจะมีน้ำมันเครื่องน้ำที่ดูแลได้เองนะครับแล้วในส่วนของต่างๆแล้วก็ พวกกรองพวกนี้นะครับที่ ลูกค้านะครับหรือท่านเจ้าของรถซึ่งจะดูแลได้เองนะครับ ถึง 20,000 กิโลนะครับเข้าไปตรวจเช็คไป service นะครับตาม อู่บริการหรือท่านอาจารย์ช่างนะครับ ก็เขาก็คือจะแนะนำจะดูแลให้อยู่แล้วในส่วนของเครื่องยนต์เชิงลึกนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ภายนอกก็จะมีแค่ตัวน้ำตัวถ่ายน้ำนะครับที่จะให้ท่านลูกค้าดูแลพวกกรอง นะครับ3ตัวนั้นนะครับแล้วก็เรื่องของน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำยาหล่อเย็นประมาณนั้นครับ